Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ArponStation ค่ะ วันนี้นะคะขอเลือกเป็นเมนูเผ็ดร้อนกันบ้างนะคะ นั่นก็คือผัดพริกแกงนะคะ อกไก่ผัดพริกแกงนะคะ วันนี้โปรตีนเราได้จากอกไก่นะคะ แล้วก็วันนี้อกไก่พรเลือกที่จะเอาหนังออกด้วยนะคะ อกไก่ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็ ทำด่วนๆแบบอาหารจานเดียวได้เลยนะคะกลับดึกกลับดื่นนะคะ หรือว่าหลายท่านอาจจะเอาไปเป็น ทำเป็นอาหารตามสั่งก็ได้นะคะ วันนี้ก็ ดูจะเป็นแนวเฮลตี้นิดนึงนะคะ ก็คือเลือกใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ แทนน้ำมันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาพริกแกง แล้วก็กะปิที่ละลายน้ำแล้วนะคะ ลงไปผัด ในกระทะก่อนเพื่อให้ได้กลิ่นหอมนะคะ ผัดแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอม ตรงนี้ถ้าใครที่ไม่ไม่อยากให้เผ็ดมากเราก็ลด พริกแกงได้นะคะ พริกแกงก็ใช้น้อยๆได้ แต่ว่าใครที่อยากจะแบบเผ็ดร้อนหน่อยก็ เต็มที่กับพริกแกงไปเลยนะคะ หลังจากเราผัดพริกแกงจนได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ก็ใส่อกไก่ ซึ่งอกไก่เนี่ยเราเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อของอกนะคะ ไม่ไม่เอาหนัง นะคะ จะได้ลดไขมันด้วยนะคะเพราะอกไก่ก็เป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุดอะนะคะ ก็โปรตีนค่อนข้างเยอะนะคะ ไก่ก็เป็นเนื้อสัตว์ที่สุกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ผัดแป๊บเดียวเอง นะคะ ผัดจนเนื้อไก่เริ่มสุกนะคะ และถึงจะใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่คือหั่นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็ต้ม เทน้ำทิ้งไปสองรอบแล้วนะคะ จนน้ำใสแล้ว แล้วก็มา ผัด หน่อไม้ก็ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ผัดโหระพาหรือจะผัดกะเพรานะคะ ก็สามารถทำได้ วันนี้ก็เลยเลือก เอาหน่อไม้แล้วก็ อกไก่มาเจอกันนะคะ ผัดจนสุกแล้วค่ะ หลังจาก สุกจนได้กลิ่นหอมนะคะ เริ่มมีกลิ่นแล้วเราก็ ฉีกใบมะกรูดใส่นะคะ ใบมะกรูดก็ ข้างบ้านเรานี่เอง นะคะ ฉีกแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบให้แบบ ผัดลักษณะนี้และมีน้ำคลุกคลิกแล้วก็เพิ่มน้ำลงไปได้นะคะ หยอดน้ำลงไปแล้วก็ ให้หมายหมายถึงว่าขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็หยอดน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็ผัดจน จนน้ำร้อนจนเดือดเต็มที่นะคะแล้วถึงจะตักนะคะ พร้อมแล้วค่ะนะคะ เรียบร้อยพร้อมทานนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยของครอบครัวนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ